ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AKHANOI ເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາມາຜະຈົນໄພຢູ່ທີ່ພູຫຍ້າຄາເນາະ, ພູທີ່ສູງທີ່ສຸດໃນແຂວງບໍ່ແກ້ວເນາະ, ນັບຈາກອັນລະດັບໜ້ານ້ຳທະເລເນາະ ປະມານ 1500 ຫາ 1600 ແມັດຂຶ້ນເມືອເນາະ. ຕອນນີ້ກໍບັນຍາກາດຕອນແລງໆເນາະ, ມານຳກັນປະມານ 10 ຄົນເນາະ, ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມາແຕ່ທາງໃດທາງໃດ, ມີທັງອັນອຸດົມໄຊ ແລ້ວກໍຫຼວງນ້ຳທາ ບໍ່ແກ້ວເນາະ, ບວກເຂົ້າກັນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວ ດຽວຊິພາທຸກຄົນພາຊົມບັນຍາກາດສອງຟາກທາງ ແລ້ວກໍບັນຍາກາດຕອນນັ້ນເຮົາໄປກາງເຕັນນອນໃນເທິງພູຫຍ້າຄາເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ຕ້ອງບອກເລີຍວ່າໂຄດໂຣແມນຕິກເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ໂອເຄ ໄດ້ເຈີກັນ. ນີ້ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຄິ່ງທາງແລ້ວ. ຖ້າຜູ້ໃດເຄີຍເບິ່ງຄລິບປະມານ 11 ເດືອນທີ່ແລ້ວເນາະ, ທາງຊ່ອງ AKHANOI ເນາະ, ເຮົາເຄີຍລົງມາຈຸດນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາແບບມາແບບຜ່ານໆ ບໍ່ໄດ້ມານອນເນາະ. ແຕ່ວ່າຄັ້ງນີ້ເຮົາມາກຽມຂອງ ມາກາງເຕັນນອນແບບຈິງໆຈັງໆເນາະ, ຢ່າງໜ້ອຍກໍສອງຄືນເດີ. ແຕ່ວ່າບາງເທື່ອກໍປ່ຽນແຜນຄືນດຽວເນາະ ເຈມເນາະ. ນີ້ມີຫຼາຍໆຄົນເນາະ. ດຽວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດສອງຂ້າງທາງໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຊົມກັນ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເດີນທາງມາກວ່າ 10 ປາຍກິໂລເນາະ ເຮົາກໍເປັນມາເຖິງຈຸດໆໜຶ່ງທີ່ເຮົານັ່ງພັກຜ່ອນ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບແມ່ນຫຍັງນະ ເຊລຟີທຸກຄົນ. ເຫັນບໍ່ ຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ເປັນຮ້ອຍໆປີ ແລ້ວກະເປັນອີກສະຖານທີ່ໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຜູ້ຄົນບໍ່ຄ່ອຍ ເວົ້າງ່າຍໆຄືບໍ່ຖືກລົບກວນຈາກມະນຸດຫັ້ນນະ. ປ່າໄມ້ ຫຼືວ່າສັດສາວັດສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ຍັງອຸດົມສົມບູນ. ໂອເຄ ໂອເຄ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຈະເດີນທາງຕໍ່. ແລະຈຸດທີ່ເຮົາຢູ່ ນະ ຕອນນີ້ເນາະ ກໍຄືຈຸດທີສອງທີ່ເຮົານັ່ງພັກຜ່ອນກັນທຸກຄົນ. ເບິ່ງຢ່າງທີ່ເຫັນແຫຼະເນາະ ທາງຫຼັງທີ່ເຫັນເນາະ ເປັນປ່າໄມ້ທີ່ເກົ່າແກ່ ເປັນອາຍຸເປັນພັນໆປີ ຮ້ອຍໆປີທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ມີຜູ້ຄົນ ຫຼືວ່າບໍ່ມີມະນຸດທີ່ມາລົບກວນຫຼາຍໆປີມາແລ້ວທຸກຄົນ. ເພາະສະນັ້ນ ເວົ້າເລື່ອງແບບສັດ ຫຼືວ່າເວົ້າເລື່ອງຫຼາຍໆສິ່ງເນາະ ຢູ່ໃນທຳມະຊາດນີ້ຍັງຖືວ່າອຸດົມສົມບູນຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ແລະເປັນປ່າໄມ້ແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ເກົ່າແກ່ໃນແຂວງບໍ່ແກ້ວເນາະທຸກຄົນ ຢ່າງທີ່ເຫັນນະ. ຕອນນີ້ເຮົານັ່ງພັກຜ່ອນ ເດີນຊົມບັນຍາກາດສອງຟາກທາງເນາະ ເຫັນບໍ່ ສຸດໆເລີຍ. ບໍ່ຊ່າງອະທິບາຍເນາະ ຕ້ອງມາເຫັນດ້ວຍກັບຕາຕົວເອງເນາະ ມັນຈຶ່ງບອກວ່າໂຄດອະລັງການ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຈະເດີນທາງຕໍ່ເນາະ ດຽວໄປເຈີກັນອີກທີ່ໜຶ່ງ ຕອນໄປຮອດພູຫຍ້າຄາ ຫຼືວ່າບ່ອນທີ່ເຮົາພັກຜ່ອນອີກທີ່ໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມີຝຣັ່ງນຳເດີທຸກຄົນເດີມື້ນີ້. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນ.
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงภูหญ้าคาเนาะหรือว่าเขาเรียกว่ายอดเขาภูหญ้าคานั่นแหละทุกคนมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนาะประมาณ 1,500 หา 1,600 เมตรเนาะเราจะไปนอนพูนเนาะ จุดที่สูงที่สุดทุกคนเห็นว่าอันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองลาว <laughs> สุดยอดเลย ตอนนี้เราต้องขึ้นไปฮอตเขาก่อนที่จำตะเวนจะตกดินเนาะเพราะว่าเราสิไปถ่ายบรรยากาศเนาะแล้วก็ไปกางเต็นท์ทุกคนเดี๋ยวเจอกันเจอกันทุกคน สุดยอดเลย หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางกว่า2ชั่วโมงเต็มๆเนาะในที่สุดเราก็มาถึง จุดสูงสุดของภูหญ้าคาในแขวงบ่อแก้วทุกคนเด้อนี่เห็นบ่แล้วก็ข้ามไปฝั่งน่าจะเป็น พม่าหรือว่าเมียนมาเด้อทุกคนมันมีอันแม่น้ำโขงกั้นไว้เฉยๆเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นพม่าแล้วตอนนี้มี รัฐประหารอยู่โอเคบ่ว่ากัน เรื่องของเขาตอนนี้นี่เห็นบ่ ตะเวนกำลังจะตกดินทุกคนเดี๋ยวเราสิเฮ็ดทำแลบวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ โคตรสวยงามเลยทุกคนแล้วก็เราจะกางเต็นท์นอนในจุดนี้ ในคืนนี้โอเค สุดๆเลย ไอ้นิโครู้สึกแนวใด
สบายดี
สบายดีเนาะ
งามหลาย
เว้าภาษาลาวได้เด้อมาจากอิตาลี อิตาเลียนเนอร์ทุกคนเนอร์
แม่นแล้ว คนอิตาลีมาอยู่ภูยากะ
มาอยู่ มาเป็น first time
First time.
นะ เพิ่นอยู่ลาวได้จักปีก็ไฟ
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วตอนนี้สามารถเว้าภาษาลาวได้เพราะว่า ลมผู้สาวลาว <laughs> สุดยอดทุกคนเฮาทีมงานของเรามานำกันประมาณ10คนนั่นแหละ นี่เนาะ เดี๋ยวเจอกันเฮาสิเฮ็ดทำและวิดีโอได้เบิ่งกันทุกคน โอเคทุกคนหลังจากที่เฮาใช้เวลานานพอสมควรเนาะตอนนี้เฮาก็ได้กางเต็นท์มาอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาสิไปหาฟืนเพื่อมาก่อไฟเนาะเพราะว่าใน นั้นเป็นอย่างเกาะความสูงแบบนี้นะความหนาวบ่ต้องให้เว้าเลยบ่ฮู้ว่าอุณหภูมิเท่าใดตอนนี้ยัง บ่ได้เช็คเบิ่งเถอะ
เบิ่ง ประมาณเท่าใด
โอเคตอนนี้บ่เว้าหยังหลายเนาะตอนนี้เฮาสิไปหาฟืนมาดังไฟก่อนเพราะว่า ก่อนอื่นต้อง ดังไฟแล้วก็สิเฮ็ดอาหารกินเนาะเพราะว่าตั้งแต่เช้ามายังบ่ทันได้กินเด้อโอเคเดี๋ยวเจอกันทุกคนตอนนี้เฮาไปหาฟืนอยู่ป่าก่อน
แม่น แม่น ฟืนคือเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้ว่าฟืนมีบ่มีหัวมันจะเป็นภูหัวโล้นนะทุกคน
<laughs> แม่นมันจะเป็นภูอ้อมนี่เลย
นี่เนาะ ก่อนอันสิได้ฟืนต้องลงไปโพ้นเนาะนั้นลมพ้นทุกคนเดี๋ยวเจอกัน โอเคทุกคนหลังจากที่เฮาก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาสิย่างไก่ป่ากินทุกคนบ่แม่นไก่ป่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิดราม่าอีกเอาไก่มาจากบ้านทุกคนเพราะว่ามาบอนที่แบบภูหัวโล้นแบบนี้นะสิไปหากินมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ อุณหภูมิมันต่ำหนาวแฮงพี่น้องสิออกไปทางใดก็บ่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมของเตรียมอาหารมาจากบ้านเนาะ ตอนแรกๆว่าสิมานอน2คืนแต่ว่าน่าจะเป็นไปบ่ได้เพราะว่าค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ธรรมดาเดียวตอนดึกๆมาเนี่ยบ่ฮู้ว่า อุณหภูมิมันสิติดลบจักองศาทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้เราสิไปย่างก่อน ตากล้องลงมาพี่ เนาะคือตัวนี้คือไก่บ้านนั่นแหละทุกคนเราต้มแต่บ้านมาแล้วแต่ว่าเราสิไปย่างพอให้มันหอมทุกคนไปปิ้งอะไรง่ายๆทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
เบิ่ง ยังบอกโหเฮ็ดจะได้นี่
ป้า
ใส่คลิปหมด เออ เอาลงไปห้วย
มือตอนเช้าก่อน
ปลาละก็เขาบ่โคขี้หวะ โอ้ยหาเนี่ย
คิดว่า
วิ่งเลยวิ่ง
หมดแล้ว
ในตอนนี้ก็ได้แล้วทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็คือสิไปย่างเลยเขาจะย่างประมาณ15 นาทีก็พอแล้วเพราะว่ามันต้มสุกมาแต่บ้านแล้วก่อนนี้ว่าฟืนบ่พอเนาะเราก็มีมูลสัตว์ก็คือ ขี้งัวว่าไงคือ
ขี้งัว
เครื่องเทศ โอเคโอเคตอนนี้ย่าง ไก่บ้านก่อนเดี๋ยวชื่อว่าไก่ป่าก่อนว่าเขาตามมา ไก่บ้านไก่บ้าน มื้อนี้มีน้ำกัน10 คนเด้อมาแต่อุดมทรายแดแล้วก็หลวงน้ำทาแล้วก็บ่อแก้วเนาะ อุดมแต่ว่าสุดแรกเขาอ้ายเขาบ่อยากออกกล้องเพราะว่าหนีเมียมาทุกคน หนีเมียมาแล้วก็บ่อยากออกกล้อง
เดี๋ยวตอนกินจะให้เก็บภาพบรรยากาศเนาะแนวใดต้องได้เห็นอยู่แล้ว คนคันเมียผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะฉะนั้น
นะกายสักนั่นนะกายสักคู่นะ
ระวังไหมที่ ผู้เหี่ยวผู้เหี่ยว
เอาไปเลยนะ
หมดผู้เหี่ยวขามันจะคู่เดียวเลยนะ
โอ้ของแท้
กายพี่เลย กายขึ้นภูขึ้น
เอาปีนไว้ทำคนไหม ตัวนี้อันบักมัน โอเค นี่อันนี้คือวิธีการย่างไก่แบบหนังอังกอร์เนาะผู้ใดก็เกิดทัน <laughs> ปี 2006ทุกคน อังกอร์2
เดี๋ยวเห็นเสือได้เดี๋ยวเสือมาอังกอย
แล้วก็ลืมบอกเนาะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะในคงเขตนี่เนาะเป็นพื้นที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์เนาะมีป่าไม้เป็นแบบป่าเก่าแก่เป็นพันๆปีร้อยๆปีเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีผู้คนเข้ามารบกวนนะส่วนหลักก็จะมีแต่งัวเนาะที่ชาวบ้านเขามาเลี้ยงเนาะปล่อยไว้แบบตามธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นจะมีเสือโคร่ง <laughs> แต่ว่าตัวองค์กรมันอย่างไรไหม องค์กร WW เป็นอย่างไรนั่นน่ะ เขามาสำรวจบอกว่าบ่มีที่จริงเขา ฟังแต่แบบเขาเว้าซื่อๆเนาะบ่เคยมาสำรวจตัวจริงเนาะที่จริงมีหลายเลยทุกคนเด้อ แล้วก็ เขาให้อีกอันนึงเนาะประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ จะมี ชาวบ้านเสียชีวิตอยู่จุดนี้ทุกคนบ่เป็นจุดนี้แหละในป่าของเขตนี่เนาะ
ไกลไหม
เขาแบบ ลงกันแล้วก็ยิงกันตายทุกคน
โคแล้วก็
สองคนเนาะ
เอาใส่มัน
แต่ว่าบ่เป็นหยังเขามานํกันแบบหลายคนบ่เป็นหยังนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนสุก
คือว่ามีพญาอย่างไร มีพญาสององค์ประมาณนี้ ทุกคนติดตังเลย
มิดแม่ก็จ้าเลยว่า
เป็นยัง
โอ้โหยังบ่
มานั่งกันได้บัดนี้
พญาคนที่สามที่เลย
พญาองค์ที่สาม
กินปลากัน
มากินเนื้อหาปลากระป๋องเหนือมึง
แต่ว่า ก็15,000ตัวนั้นใหญ่สุดเลยตัวนั้นเด้
ทรมานต้องอยู่เยอะทรมานอีก
ตกลงนี้
ขี่รถ ตกแง่ๆเองนี่ปลาคักสุดเลย
เกือบตก เอามือลงบ่ได้คันมันต้องเลย
บ่วงครบพ้นแล้วว่ะ
นี่เอาหนังนี้ทั้งครบ
พูดแล้วมาหาหกก้านเลยพวกตัวว่ามาเลยป่ะ
เอามา
มาหาหกก้าน
ตอนนี้หลังจากที่เราหิวมานานเนาะทุกคนเนาะ เวลาประมาณจักโมงอ่ะตอนนี้เราเบิ่งกัน <laughs> ประมาณ7 โมงอ่ะ ประมาณ9 โมงเนาะตอนนี้ประมาณ9 โมงกลางคืนนะถ้าอันนั้นเนาะ หลังจากที่เราหิวมาหมดมื้อทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากินอาหารทุกคนจะมี
มีไก่ปิ้ง
อันนี้อบไก่แล้วก็ไก่ปิ้งแล้วก็มีอัน
ปิ้งไก่
นั้นเนาะ ปูเมื่อกี้เราไปเก็บใบตองก็เห็น2-3 ตัว นี่กับข้าวเหนียวที่เอามาจากบ้านทุกคนตอนนี้นะ เป็นบรรยากาศ
เอากิน
หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วก็เราก็สิมีปาร์ตี้อันน้อยๆนิดนึงเหล้าขาวเหล้าขาว กินกินกิน ทุกคน ได้เวลากินละโอเค
สั่งตุงอย่างเดียวไปก็มาเอามายัง มาจะซื้อจี้หรือสองจี้แล้วเอามา
สุดๆเลยไอ้นิโครับเลยเต้ อย่างที่เห็นตอนกลางเว้นเนาะจุดที่เขาตั้ง กางเต็นท์นอนนี่นะมันอันนั้น ค่อนข้างสูงเนาะจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,500 หา 1,600 เมตรเนาะ ก็เลยว่ามีลมแรงอย่างที่เห็นทุกคน ตอนนี้กำลังตั้งกล้อง <laughs> ให้ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 เนาะตอนนี้เราก็อยู่ดึกพอสมควรเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างหนาวหนาวทีเดียวได้ยินเสียงลมบ่ ใช่ โอเคทุกคนตอนนี้เราสินอนก่อนเนาะเดี๋ยว เจอกันไหมใน มื้ออื่นตอนเช้าเนาะ สบายดีแล้วก็ สบายดีตอนเช้าเนาะตอนนี้ก็ ประมาณ 7 โมงเช้าทุกคน รู้สึกว่าลมแห้งแห้งเนาะ ส่วนหลายกับพ่อมันยังบ่ค่อยได้ยินเลย ลมแห้งอีหลีตอนนี้ก็ธรรมดาตอนประมาณ 4 โมงหรือว่าประมาณ3 โมงตอนเช้าเนาะโอ้โห บรรยากาศแล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ อยู่เทิงนี่นะบ่มีน้ำบ่มีน้ำล้างหน้าทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้ล้างหน้าเลย ตามนี้แหละทุกคน <laughs> นั่นตะเวนกำลังขึ้นเห็นบ่โอ้สุดยอดเลยต้องบอกเลยสุดยอดใช่ปะ ความหนาวความหนาว บ่สั่งนานาเลยพี่น้อง ตอนนี้ทาง นี่เห็นบ่ ทีมงานของเรากำลังถ่ายรูปอยู่ โอ้สุดยอด
อยู่นี่ถ่ายรูปซื่อๆเนาะอ้ายเนาะ
คือตัวนี้นี่เอามาเฮ็ดคือซื่อเด้อทุกคนเด้อมาเอามาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย
ต้มได้ต้มได้
เบิ่งบรรยากาศ
<laughs> ต้มได้ต้มได้ เป็นได้ไหมเป็นเทื่อนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สองแม่น
รู้สึกในใดเทื่อนี้
ก็ ความงามมันก็ยังคือเก่ารู้สึกว่ามันมาจุดนี้ก็ยังพิเศษพิเศษทุกๆครั้งเลย
ยัง คือเก่าเนาะความงามเนาะ
เก่าพิเศษ
ความแบบคือว่าตามมันเส้นทางที่เราผ่านมาก็มันมีแบบต้นไม้มันอย่างง่ายๆเนาะ
ไม่
แบบ
แต่สิ่งที่มายามนี้มันยังมีหมอกคอนนิดนึงละบ่ค่อยงามปานใด
ดีแท้ประมาณช่วงเดือน4เดือน5เดือน4ก็บ่ปานใดเนาะเดือน 5เดือน 5 เดือน5เดือน6
เดือน 5เดือน 6 มันจะเขียวแล้วก็งาม
สุดยอด
แต่ก็ถ้ายามหนาวก็คิดว่าเดือน11เดือน12จะงามกว่า
มาช่วงอันเดือน11 12หรือว่าช่วงเดือน5เดือน 6นี่พอดีงาม
เพราะว่า ฟ้ามันจะอัน
สดใสกว่าเนาะ
โปร่งปลอดโปร่งกัน
ฝนตกแล้วบ่มีหมอกปกคลุม เป็นจั่งใดนี่โคเมื่อคืนนี้หนาวบ่
เอาในนุ่มแต่ว่าสบายแล้ว
หนาวนิดนึงเนาะ สบายนิดนึงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ นอนหลับบ่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ลมแรงโพด
เป็นยัง มีลมแห้งแต่ว่า นอนได้
เออ ไอ้นิโคนี่มาจากอิตาลีเนาะเป็นคนอิตาเลียนเนาะ
ไม่แล้วคนอิตาลี โอมาอยู่
5 ปีแล้ว แต่ว่ามาพี่นี่เป็นครั้งทมิตเนาะ ขึ้นมานี่เป็นครั้งทมิต ความรู้สึกเป็นจั่งใดไอ้นิโคมาฮอดพี่งามบ่รู้สึกงามบ่
งามหลาย งามงาม
งามเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน นั้นอีก ต้น แม่นหยัง Tea tree
ทำไมได้ เราบ่ได้เห็น
ทุกคนหลังจากที่เฮามากางเต็นท์นอนอยู่ในภูหญ้าคาเนาะเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาสิ้นสุดลงแล้วตอนนี้แต่ว่าก่อนสิกลับไปเนาะเฮาสิถ่ายสิขี่รถจักรเนาะเลาะไปตามภูเขาตามสันเขาเนาะถ่ายบรรยากาศสองข้างทางแบบสวยๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามช่อง AKHA NOI เนาะก่อนสิจากกันไปโอเค